เมนูแก้แฮงค์แกงจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่าย ตั้งเตา ใส่น้ำ เกลือ สามเกลอลงไปเล็กน้อย ใส่หมูสับ เต้าหู้ วุ้นเส้น ตามด้วยสาหร่าย ซอสปรุงรส น้ำปลา ซีอิ๊วขาว เห็ดหูหนู พริกไทยเล็กน้อย ตบท้ายด้วยต้นหอม ตักใส่ชาม เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มจืด วุ้นเส้นเต้าหู้สาหร่าย เป็นเมนูแก้แฮงค์ง่ายๆตำรับบ้านๆทำได้เร็วด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเวลาจะทำอาหารแก้แฮงค์ไม่ว่าคุณจะปาร์ตี้หนักมาแค่ไหน เฟสตี้ช่วยคุณได้แน่นอน ได้เวลาชิม อื้อหือ น้ำแกงร้อนๆชุ่มคอหมูสับอร่อยมาก รับรองสุดยอด